สวัสดีครับ ผมปราโมทครับ บริษัท PAP ครับ กล้องวงจรปิดโทระ ช่องจับฉ่าย Channel ครับ วันนี้วัน พุธที่ 29 มีนาคม 2566 ครับ ตอนนี้เป็น EP ที่ 26 ครับ เป็นเรื่องของ ตอนนี้มี 2 ตอนนะฮะ ตอนแรกก็คือเรื่องมหาเศรษฐีเมืองไทยในปี 2565 ครับ อันนี้เป็นท่านที่ 10 แล้วครับ ท่านที่ 10 แล้วก็หมดแล้วนะครับ ท่านที่ 10 ก็คือสวัสดิ์โอสถสถานุเคราะห์ครับ หรือโอสถสภาตำนานนายห้างยาไทยครับ ถ้าท่านเคยอมยาอมโบตันเวลาเจ็บคอ เคยกินยาทันใจเวลาเป็นหวัด เคยดื่มลิโพหรือ M150 เวลาเหนื่อยล้า คุณน่าจะ รู้จักกับโอสถสภาครับ บริษัทยายักษ์ใหญ่ที่อยู่คู่สังคมไทยมานาน ไม่เพียงแค่ธุรกิจขายยา โอสถสภายังมีธุรกิจที่แตกแขนงไปอีกมากมาย ทั้งน้ำยาดับกลิ่นกาย ลูกอมแป้ง น้ำยาอุทัย ความสำเร็จในวันนี้ไม่ได้มาจากความบังเอิญ หากแต่เกิดจากการวางรากฐานที่มั่นคงของคนยุคเริ่มต้น โดยเฉพาะทายาทรุ่นที่ 2 ของตระกูลนามว่าสวัสดิ์โอสถสถานุเคราะห์จริงอยู่ ที่ผู้ก่อตั้งอย่างแปะ อาจจะ ผู้ริเริ่มตั้งร้านเป็นเจ้าของยาสูบตัวแรก แต่ด้วยความเป็นนักบริหารที่มากด้วยฝีมือ สวัสดิ์จึงสามารถพลิกโฉมเต็กเฮงหยูจากร้านขายของเล็กๆในตลาดสำเพ็ง ให้กลายเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีมูลค่านับหมื่นล้านบาท และยังส่งผลดี NA และปรัชญาการทำงานให้แก่ลูกหลาน จนวันนี้โอสถสภากลายเป็นธุรกิจที่มั่นคงยอดมนุษย์ คนธรรมดา ขอพาทุกคนไปเรียนรู้ เรื่องราวชีวิตของผู้ชายธรรมดา ธรรมดาที่มีวิธีคิด วิธีทำงาน วิธี ธุรกิจที่ไม่ธรรมดา นักกลยุทธ์ในตำนาน ยาทันใจ ทันใจยาใช้ดี ปวดหัวปวดท้องปวดฟัน ปวดนั่นปวดนี่ลองใช้ทันใจนั่นแหละดี เดี๋ยวเดียวก็สบาย หลายคนที่เกิด ทัน สมัยยาทันใจยังใช้ชื่อว่าทันใจ คงคุ้นเคยกับสโลแกนนี้ รวมทั้งน่าจะจดจำโปสเตอร์โฆษณาทางวิทยุโทรทัศน์ในยุคนั้นมีมากมายจนติดตาติดหูได้ เรียกว่าใครปวดหัวหรือไม่สบาย จะนึกถึงยาทันใจเป็นลำดับแรกๆ คงไม่ผิดนักถ้าจะบอกว่ายาทันใจคือหัวหอกที่ช่วยสร้างความแข็งแกร่งทางธุรกิจของโอสถสภาในยุคการบริหารของสวัสดิ์ ยาทันใจเกิดขึ้นจากที่หมอเป่งน้องชายของสวัสดิ์อ่านหนังสือตำรายาฉบับสากลแล้วเห็นว่ามี สูตรยาแก้ปวดสมัยใหม่ที่ได้รับความนิยม จึงมาแนะนำให้ลองทำ ตอนนั้นยาแก้ปวดในเมืองไทยก็มียาตาเสือของ เองอันตองครับ ที่ออกมาก่อนและกำลังฮิตในตลาด ดังนั้นช่วงแรกยาทันใจที่ตามมาทีหลัง ขายซองละ 5 สตางค์จึงขายไม่ค่อยดี แต่กลยุทธ์สำคัญที่พลิกยอดขายจากหน้ามือเป็นหลังมือคือ ตอนที่สวัสดิ์ตัดสินใจนำยาไปแจกให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กลายเป็นว่าบรรดาสสมาขอกันใหญ่เพื่อเอาไปแจกให้ชาวบ้าน ทำให้ยาทันใจเป็นที่รู้จักนิยมอย่าง กว้างขวาง แม้แต่ตอนที่ร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถสภานุเคราะห์ลูกชายของสวัสดิ์ลงสมัครสสขอนแก่น ก็ยังได้ชื่อว่าสสยาทันใจ ใครไปสมัครสสเรายินดีที่จะให้ไป ส่วนมากก็ขอมาแทบทุกจังหวัด เขาจะหาเสียงก็เอาติดไม้ติดมือไปตำบลเล็กตำบลน้อยก็เอาไปแจกหมด ให้ทุกพรรคความรู้สึกตอนนั้นคือเราขึ้นมาได้ตั้งเยอะไม่ใช่เพราะใบปลิว แต่เพราะยาได้เห็นได้ลอง เห็นสรรพคุณ อีกสาเหตุหนึ่งที่ยาได้รับความนิยม เป็นเพราะสูตรที่มีการผสมคาเฟอีนลงในตัวยาแอสไพรินทำให้ยาออกฤทธิ์เร็วสมกับ ชื่อทันใจ แต่เมื่อใช้บ่อยๆ จะติดด้วยฤทธิ์ของคาเฟอีน ตอนหลังคณะกรรมการอาหารและยาเข้ามาควบคุม ไม่ให้มีคาเฟอีน และให้เปลี่ยนชื่อ เพื่อไม่เป็นการโฆษณาเกินจริง ทันใจจึงเปลี่ยนมาเป็นทันใจอาจด้วยความสนใจการโฆษณาประกอบกับความสำเร็จของทันใจทำให้สวัสดิ์เล็งเห็นความสำคัญในการขยายตลาดไปสู่วงกว้าง เขาจึงใช้การโฆษณาประชาสัมพันธ์อีกหลายอย่าง เพื่อให้เข้าถึงชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นการนำใบปลิวไปติดตามข้างทางรถไฟ เพราะคนเดินทางต่างจังหวัดก็จะได้เห็น มีโฆษณาทางวิทยุพร้อมสโลแกนที่ติดหู หรือให้คนเดินออกไปรับ ยอดสั่งซื้อจากเดิมที่มีการสั่งซื้อทางจดหมายอย่างเดียว แต่กลยุทธ์หนึ่งที่เป็นตำนานและประสบความสำเร็จอย่างมากในยุคนั้นคือ หนังขายยา ยุคแรกเรียกว่าหน่วยฉายภาพยนตร์เคลื่อนที่นี้ หน่วยปลุกนิยม ซึ่งเริ่มก่อตั้งในสมัยในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองราวปี 2487 นำหนังไปฉายในชนบทห่างไกลพร้อมจำหน่ายสินค้าของบริษัทไปด้วย หน่วยนี้มีทั้งทางรถยนต์รถไฟเรือ แม้กระทั่งพื้นที่ทุรกันดารก็ยังมีหน่วยเวียนที่บรรทุกข้าวของเครื่องใช้เครื่องปั่นไฟ เครื่องฉายหนังจอลำโพงความ ไปมอบความสุขความบันเทิงให้แลกกับการประชาสัมพันธ์ยา ยุคนั้นคู่ขวัญที่เป็นผู้ที่ผู้คนนิยมมากที่สุดคือมิตรชัยบัญชาเพชรชรายชาวราชเยาวราช ส่วนโทรทัศน์ยังไม่มี หรือพอมีแล้วก็ยังไม่แพร่หลาย หนังขายยาจึงได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม แถมยังเป็นสื่อการให้หนุ่มสาวหลายๆคน หลายๆคู่มาพบและครองรักกันหากแต่เคล็ดลับที่สำคัญยิ่งกว่าคือนักพากย์เพราะเขาคนนี้มีหน้าที่หวานล้อมออดอ้อนให้คนที่มาดูหนังซื้อยาพอห หนังหยุดพักหรือฉายจบก็จะเปิดจำหน่าย ถ้ายังไม่ซื้อวันนี้ หรือใช้ไปแล้วชอบก็ต้องบอกให้ไปซื้อตามร้านจำหน่ายสินค้าในตัวจังหวัด เมื่อฉายเสร็จหน่วยปลูกนิยมก็จะพักค้างคืนในหมู่บ้าน พอตอนเช้าก็นำสินค้ามาขายอีกรอบก่อนที่จะเคลื่อนย้ายไปหมู่บ้านต่อไป นอกจากนี้ สวัสดิ์ยังเป็นคนริเริ่มระบบเครดิตหรือการขายเชื่อให้กับคนถีบจักรยานไปเสนอตามร้านขายยา เน้นว่าต้องเข้า ทุกร้านโดยไม่ยกเว้น ร้านไหนเจ้าของไม่อยู่ก็จะแวะกลับไปใหม่เพื่อให้ได้คุยกับเจ้าของร้านในที่สุด เราให้เกียรติเจ้าของร้านเพราะปกติเขาไม่อยากซื้อ ยาเราเป็นยาใหม่ เขาบอกเกะกะร้านไม่มีที่ใส่ ก็ต้องหาวิธีพูดให้เขาชอบ ช่วงที่ยาทันใจขายดีช่วงที่บริษัทเติบโตเร็วที่สุด ร้านขายยาในสำเพ็งเราปล่อยเงินเชื่อให้เขา พอ 3-4 เดือนหรือถึงตรุษก็ไปเก็บเงินที เราใจป้ำให้เขาเอาเงินไปหมุนก่อน แล้วให้เขาช่วยขาย สมัยก่อนคนตรงไปตรงมาไม่ค่อยสูญเพียงแต่ช้าไปหน่อย เราก็ อารุ่มอร่วย ช่วยได้มากทำให้ร้านค้ากับเรามี สัมพันธ์กันดี เราพยายามติดต่อเขาเอาอกเอาใจเป็นกันเอง เวลามาก็ต้อนรับขับสู้ จากเรื่องราวเหล่านี้จะเห็นได้ว่าสวัสดิ์เป็นทั้งนักบริหารนักการตลาดนักประชาสัมพันธ์ที่เก่งกาจพร้อมกันในคนคนเดียว ชะตาลิขิตให้เป็นพ่อค้า คงไม่ผิดหากจะกล่าวว่าด้วยความสามารถที่รอบด้านในการประยุกต์ธุรกิจให้เข้ากับสภาพตลาดได้อย่างลงตัว กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บุตรชายคนที่3ของครอบครัวนายแป๊ะ และนางแหวนโอสถสถานุเคราะห์เป็นทายาทสืบทอดกิจการของครอบครัว ทั้งที่ปกติแล้วครอบครัวชาวจีนมักยกหน้าที่ให้แก่บุตรชายคนโต แม้ไม่มีใครเคย อธิบายมาว่ามาจากสาเหตุใด แต่ตัวของสวัสดิ์เองก็เคยเล่าว่าเขาใกล้ชิดกับผู้เป็นพ่อมาตั้งแต่เด็ก และมีความผูกพันและสนใจเรื่องยามากเป็นพิเศษ ถึงขั้นที่ตัดสินใจเลือกเรียนแพทย์เลยทีเดียว ก่อนหน้าที่เต็กเฮงหยุงจะกลายเป็นกิจการใหญ่โตแบบทุกวันนี้ความจริงเป็นเพียง ขายของจิปาถะเช่นถ้วยชามร่มนาฬิกาอยู่ในสำเพ็ง แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อยาตะวันตกที่ชื่อว่าบีกินนำยา ปัทวีพิการซึ่งเป็นยาแก้เมื่อยแก้แพ้มาฝากขายปรากฏว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่า จนนายแป๊ะเกิดความคิดว่าจะขายยาของตัวเองบ้าง เขามีตำรายาอยู่ตัวหนึ่งเป็นยากฤษณากัน มีสรรพคุณสูงแก้อาการท้องเสียท้องร่วงหรือปวดท้องได้ดี ขายดีพอสมควร ระหว่างนั้นนายแป๊ะมีโอกาสเข้า วังบ่อยก็เลยนำยาไป นำยานี้ไป ถวายในหลวงรัชกาลที่ 6 เผอิญมีอยู่ปีหนึ่งเหล่าบรรดาเสือป่าเกิดอาการท้องร่วงกระทันหัน ก็เลยใช้ยากฤษณากันตัวนี้รักษา ปรากฏว่ากินแล้วดีขึ้นในหลวงรัชกาลที่ 6 ก็เลยนำเรื่องนี้ไปพระราชนิพนธ์ไปเป็นเรื่องกันป่วย รวมทั้งพระราชนิพนธ์นามสกุลโอสถสถานุเคราะห์ให้ด้วย ก็เลยทำให้ยากฤษณากันตากิเลนกลายเป็นยาสามัญ ที่มีทุกบ้านและเปลี่ยนเต้เข่งหยูให้กลายเป็นธุรกิจขายยาอย่างจริงจัง การคิดที่จะทำยาอะไรสมัยนั้นคุณพ่อเป็นคนคิดเองทั้งนั้น ทั้งยาแก้กากเกลื้อน ยาแก้นอนไม่หลับก็มี ชื่อยานิทาสำราญ เคยไปถวายกรมหลวงสรรพศาสตร์ ท่านเป็นโรคนอนไม่หลับ เอาไปถวายเลย ชอบทานแล้วดีนอนหลับสบาย เลยต้องไปถวายกันเรื่อยๆ ส่วนลูกๆก็ช่วยบ้าง ฉลากอยู่ยาบางทีท่านก็บอกให้เราเขียน แต่งหรือไม่ก็วานเพื่อนของท่าน ที่ถนัดทางหนังสือให้ช่วยเขียนให้ สวัสดิ์จึงได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของธุรกิจตั้งแต่เริ่มต้น และเริ่มซึมซับวิธีการต่างๆของบิดา แม้จะไม่ถูกสั่งสอนให้เรียนรู้เรื่องพวกนี้โดยตรงก็ตาม หลังเรียนจบโรงเรียนเทพศิรินทร์และสอบได้เป็นอันดับ 19 ของประเทศตอนอายุ 16 ปี ก็มาเรียนต่อที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หากแต่ยังไม่ทันได้เป็นหมอสมใจเรียนได้ไปได้ 2 ปี ก็พบกับจุดพลิกผันครั้งสำคัญ เมื่อนายแป๊ะเสียชีวิตกระทันหันด้วยวัยเพียง 45 ปี ทำให้เขาจึงต้องรับหน้าที่เป็นเจ้าของร้านเต้เข่งหยูตั้งแต่อายุไม่ถึง 20 ปี การเปลี่ยนบทบาทมาเป็นพ่อค้าไม่ใช่เรื่องง่าย แม้มี สินค้าเรือธงอย่างยากิเลนอยู่ก็ตาม เขากับพี่ชายที่ชื่อวัฒนาจึงต้องหากลยุทธ์ วิธีต่างๆ เพื่อทำให้สินค้ากระจายในวงกว้าง รวมถึงสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นในใจของผู้บริโภค หลายครั้งที่ต้องเจอคู่แข่งทำเจอสงครามหันราคา แต่เขาไม่เคยท้อ พยายามพลิกแพลงหากลยุทธ์ต่างๆ รวมถึงจัดหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาเสริมทัพ ทั้งยาเม็ดยาแก้ ยาเม็ดแก้ไข้ ยาหอมแก้ลม ยานัด นำธาตุก่อนที่พัฒนาแบรนด์ ขึ้นโดยเฉพาะ ซึ่งหลายตัวก็ติดตลาดจนมาถึงทุกวันนี้ ทั้งจันใจหรือโบตันตลอดพัฒนาโรงงานจนใหญ่โต และกลายเป็นฐานสำคัญที่ช่วยรองรับการเติบโตของโอสถสภาในอีกหลายปีถัดไป เคล็ดลับเจ้าสัว หากถามว่าผู้นำอย่างสวัสดิ์โอสถสถานุเคราะห์มีอะไรแตกต่างจากผู้นำธุรกิจคนอื่นๆ สิ่งนั้นก็คงจะเป็นวิสัยทัศน์ และการพยายามตามโลกปัจจุบันให้ทัน จุดเด่นของสวัสดิ์คือ ความใฝ่เรียนรู้ตลอดเวลา เขาชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับชีวประวัติของบุคคลที่ประสบความสำเร็จ และหนังสือ How to หรือเคล็ดลับ การใช้ชีวิต แม้แต่ตอนเรียนอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาสวัสดิ์ก็มีวิธีหาความรู้ที่ไม่เหมือนใคร สมัยนั้นได้เข้าไปหัดในห้องผ่าตัด ศึกษาห้องผ่าตัดศึกษาพวกกล้ามเนื้อประสาทและเอ็น เรียนวิชาผ่าศพและอนาโตมีซึ่งรวมวิชาเกี่ยวกับหัวกะโหลกด้วย ผมมีความสนใจอยากจะรู้เกี่ยวกับหัวกะโหลกคนมากๆ แต่ตอนนั้นเราเรียนแบบไม่เข้าไปเช้าเย็นกลับ จึงมีเวลาศึกษาน้อยกว่าพวกนักศึกษาประจำ วันหนึ่งก็เลยชวนพี่ชายไปซื้อหัวกะโหลกจากสัปเหร่อที่วัดสะเกษเอาหัวกะโหลกนั้นมาให้ช่างไม้เลื่อย เพื่อจะดูข้างใน แล้วออกมาเก็บไว้ที่บ้านโดยไม่มีใครรู้ รุ่งขึ้นช่างไม้บอกว่าเมื่อคืนนี้โดนหลงทั้งคืนเลย ตอนหลังผมได้นำหัวกะโหลกนั้นไปให้เพื่อนที่เพื่อศึกษาต่อไป การใฝ่รู้และขยันอ่านหนังสือนี่เองทำให้หลาย ๆ ครั้งสวัสดิ์ได้ไอเดียใหม่ ๆ ไปต่อยอดธุรกิจ เช่นหนังสือของเฮอร์เบิร์ต คาร์สัน หรือนิตยสาร The Efficiency ที่เขาเป็นสมาชิกตลอดชีพอยู่ Efficiency เป็นสมาชิกตลอดชีพพอหลังสงครามก็เลยหายไป ที่จริงเป็นหนังสือดีสอนถึงวิธีการค้าการทำงานอย่างไรจึงจะมีประสิทธิภาพ และหนังสือเล่มนี้ที่มีส่วนช่วยให้ประสบความสำเร็จด้านการงานชื่อ Herman Machine โดย อาร์โน เบนเนอร์ ราคาเล่มละ 50 สตางค์ ตอนนั้นได้จากวงนครเกษม เป็นหนังสือเกี่ยวกับวิธีทำให้ประสบความสำเร็จในการสร้างฐานะ ในเล่มเล่าเกี่ยวกับคนเราเปรียบเสมือนรถยนต์ นอกจากเครื่องยนต์แล้วจะไปไหนได้ดีก็อยู่ที่ยาง ยางก็คล้ายกับอารมณ์ของคน ถ้ายางอ่อนหรือแข็งเกินไปก็ไม่ได้ ต้องสูบลมพอสมควรจึงจะไปได้สะดวก จะไปโทษถนนไม่ได้ การรู้จักประยุกต์ความรู้เข้ากับการบริหารของสวัสดิ์ส่งผลให้โอสถสภากลายเป็นหนึ่งบริษัทที่มีมาตรฐานสากล แม้จะดำเนินธุรกิจครอบครัวก็ตาม เช่นการเป็นบริษัทไทยแห่งแรก ๆ ที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือการนำระบบโฆษณาและการตลาดเข้ามาใช้จริงจัง เคล็ดลับของการโฆษณาอยู่ที่จิตวิทยาคือทำอย่างไรคนที่จะเลื่อมใสและเกิดความศรัทธา เรื่องพวกนี้ใช้ทฤษฎีมากเกินไปไม่ได้ เพราะเมืองนอกไม่เหมือนเมืองไทย เอาง่ายๆ อย่างเรื่องราคาหากเป็นเครื่องสำอางก็ต้องราคาสูงไว้ก่อน ให้คนนึกว่าเป็นของดี แต่ขณะเดียวกันก็ต้องทำองค์ประกอบต่างๆให้ดีด้วย ทั้งขวดรูปลักษณ์ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณภาพ เพราะของคุณภาพไม่ดีแล้ว ต่อให้โฆษณาไปก็เสียเงินไปเปล่าๆ สุดท้ายก็ต้องเลิกอีกตัวอย่างของการสร้างความเชื่อมั่นคือ ยุคนั้นมีการเขียนข่าวใส่ร้ายโจมตีกันเต็มไปหมด สวัสดิ์ก็เลยต้องอาศัยคนดังในยุคนั้นมาคอยรับประกันว่าสินค้าของเต็กเฮงอยู่นั้นดีจริง จนความนิยมกลับมา มานอกจากนี้ เขายังนำระบบประชาธิปไตยและประยุกต์ ใน ออฟฟิศผ่านรูปแบบของคณะรักเกียรติเพื่อสร้างความสามัคคีและการมีส่วนร่วมในองค์กร คณะรักเกียรติเกิดขึ้นในช่วงที่บริษัทมีพนักงานอยู่ราว 60-70 คน โดยตอนนั้นเริ่มมีการแบ่งแผนก พนักงานหลายคนไม่ค่อยกระตือรือร้น พวกที่เก่งๆออกมาตั้งร้านของตัวเองก็มีมาก สวัสดิ์ก็เลยอยากสร้างพื้นที่ให้พนักงานได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ เลยแลกเปลี่ยนมุมมองต่างๆ โดยจะมีการประชุมพนักงานสัปดาห์ละครั้ง หากใครมีปัญหาอะไรก็มาพูดคุยกันได้ พร้อมกับ วิเคราะห์การทำงานแต่ละสัปดาห์เพื่อหาข้อสรุปและวิธีแก้ไขต่อไป สาเหตุที่เราเกิดมาร่ำรวยก็เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ให้การสนับสนุนซื้อสินค้ากิจการของเรา ถือได้ว่าเราเป็นหนี้สังคม เรา จะต้องหาทางตอบแทนสังคมไทยมาก ที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันนี้ก็จบ ตอน ที่ 1 ของ EP 26 ครับ สวัสดิ์โอสถสถานุเคราะห์ครับ อันนี้อันดับรวยอันดับที่ 10 ใน ปี 2565 อันนี้เศรษฐีเมืองไทย 10 ท่านหมดแล้วนะครับ ตอนที่ 2 ครับ ตอนที่ 2ตอนที่ 2 จะพูดถึง Bank Run ครับ ตอนที่ 2 นะครับ EP 26 ตอนที่ 2 ครับ Bank Run ครับ BANK Bank ครับ Bank ก็คือธนาคาร Run ครับ RUN Run ครับ คืออะไร คนที่ไม่ได้ติดตามเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนเท่าไหร่ อาจจะไม่คุ้นหูกับคำนี้นัก แต่คนที่อยู่ในวงการลงทุนคลุกคลีกับธนาคารอยู่บ้าง ได้ฟังคำนี้แล้วคงสยองน่าดู เพราะอะไรมาทำความรู้จักไปพร้อมกัน Bank Run คือวิ่งไปแบงก์ไปเอาเงินออก วิ่งไปแบงก์เอาเงินออกนะครับ คำว่า bank run มันเป็นสัญญาณอันตรายตัวหนึ่งที่คนแห่กันไปสถาบันการเงิน เพื่อถอนเงินออกมา เพราะขาดความเชื่อมั่นในสถาบันการเงินที่ฝาก สถาบันเงินที่ฝากนะครับ ว่าง่ายๆละว่าเรากลัวสถาบันการเงินนั้นล้มละลายนั่นเอง นั่นแหละ หรืออาจจะเพราะผลกระทบอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัย เมื่อไหร่ที่มันมีสัญญาณ พังงาบพังงาบต้องกู้คนอื่น โดยคนอื่นกู้ หรือดู ส่งจะไปไม่ไหวก็หมายความว่าโอกาสจะล้มอาจจะสูง จนเงินที่ฝากไว้ ได้ ไว้มาลายหายไปต่อหน้า งั้นจะรออะไรล่ะ ถ้าเราเป็นเจ้าของเงินที่รู้สึกเสี่ยง เราก็วิ่งไปเอาเงินออก ก่อนจะ เอาเงินออกมาไม่ได้อยู่แล้ว เอาจริงๆ ถ้าให้อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆ เราคิดว่ามันเป็นผลกลไกหนึ่งของพฤติกรรมมนุษย์ที่มีกลิ่นความคล้ายพฤติการการลงทุนปกติ เวลาที่ตลาดตกใจ คน จะแห่ไปเทขายหุ้นหรือกองทุนที่ตัวเองลงทุน แต่ลองคิด ภาพตามดีๆสิว่าถ้าทุกคนไปที่แบงก์เพื่อถอนเงินออกจากบัญชีทั้งหมด มันจะน่ากลัวขนาดไหน ถ้าคนแห่มาถอนเงินทั้งหมดไปพร้อมกันหลายคนถามว่า ก็แค่คนไปถอนเอาเงินเขาออกมา เศรษฐกิจมันจะล่มสลายเลยหรือไง ธนาคารนี้ไม่มีเงิน ธนาคารอื่นก็มีเปล่า อันที่จริงถ้ามองย้อนหลังไปเราต้องมานั่งคิดว่าสถาบันการเงินเขามี ไว้เพื่อ ทำอะไร มีเงินฝากถอนเก็งกำไรมีไว้เพื่อกู้ซื้อโดยใช้เงินในอนาคต เอาแค่2อย่างหลักๆนี้ ที่คุณได้ประโยชน์ คุณคิดว่าธนาคารเขาได้เงินมาจากไหน ตามปกติเงินของพวกเราที่ฝากและลงทุนไปทุกบาททุกสตางค์ก็จะเกิดกำไรได้ ก็ต่อเมื่อธนาคารนำเงินก้อนนั้นไปลงทุนสร้างผลกำไร ไม่ว่าจะเป็นการขาย product ของธนาคารเพื่อหาเงิน อย่างการขายประกัน การให้บริการบัตรเครดิต การปล่อยสินเชื่อ เม็ดเงินดอกเบี้ยที่เก็บจากลูกหนี้เหล่านั้นจะกลับมาเป็นเงินปันผลให้ แต่ ถ้าไม่มีเงินทุน พวกนั้นเพราะเราถอนออกไปหมด ก็แปลว่าธนาคารจะไม่สามารถสร้างรายได้ขึ้นมาได้ หลังจากนั้นธนาคาร A ก็ที่เกิด bank run ก็จะวิ่งไปหาธนาคาร B เพราะตามปกติธนาคารแต่ละแห่งจะฝากเงินของตัวเองไว้ที่ธนาคารอื่นด้วย ดังนั้น พอ B โดนถอนคนที่ฝากไว้ในธนาคาร B รู้เข้าก็อาจจะมาถอน B เพราะรู้ว่า A เอาเงินออกไปแล้ว กลัวจะไม่ได้เงิน ส่วน B พอเจอผลกระทบก็จะวิ่งไปถอนธนาคารอื่นที่ฝากไว้ ตามล่ม การระหว่างสะพานโค่นในระบบโดมิโนจึงเกิดวิกฤตทางการเงิน bank run นะครับ bank run คือแห่ไปที่ธนาคารนะครับ ไปถอน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องนะครับจะถอนเงินถอนอะไรเดี๋ยวนี้ถอนเงินด้วยมือถือ ไม่เสียค่าธรรมเนียมข้ามจังหวัดในประเทศไทยก็ไม่เสียนะครับ เปิดแบงก์อยู่ที่ไหนนะครับ โอนจากแบงก์หนึ่งไปอีกแบงก์หนึ่งได้ครับ โอนมือถือนะครับ ประวัติศาสตร์การ bank run ของเรานะครับ ย้อนอดีตบ้านเรากันบ้าง บางคนคิดไม่ออกว่า bank run เคยเกิดขึ้น กับบ้านเราหรือเปล่า อันที่จริงถ้าพอจะทำให้เหตุการณ์ เมื่อราว 6 ปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในความทรงจำของใครหลายคน ปี 2557 ครับ เกิดเหตุการณ์ bank run ขึ้นจากเงินกู้อินเตอร์แบงค์ที่กระทรวงการคลังตัดสินใจใช้ช่องทาง การกู้เงินระหว่างธนาคารโดยให้ธนาคารออมสินปล่อยกู้ให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส.เป็นระยะเวลา 30 วัน เพื่อไปจ่ายชาวนา ด้วยเหตุผลอันเนื่องจากนโยบายจำนำข้าวของรัฐบาลยุคนั้น จากสภาพความเชื่อมั่นที่มีตอนนั้นที่มีต่อนโยบายนี้ กลายเป็นกระแสต่อต้านทางสังคม เราขอไม่เคลมว่ามันดีหรือไม่ดี เพราะแน่นอนว่าทุกนโยบายจะมีคนได้ประโยชน์และเสียประโยชน์เสมอ จนทำให้คนแห่ไปถอนเงินออกจากธนาคารทันที ส่วนธนาคารแห่งอื่นพนักงานก็ลุ้นกันตัวของว่าจะเอาด้วยไหม ถ้าผู้บริหารว่าไม่ก็มักจะมีภาพพากันเฮยกธนาคาร คนแห่เงิน 1.150,000 แสนล้านบาทใน 4 วันเรียกว่าเป็นตัวเลขที่ชวนขวัญผวากันเลย อาจจะเรียกว่าเป็นสถิติหนึ่งที่ธนาคารออมสินจะต้องจำไว้นานแสนนานอีกนานแสนนาน เพราะความรุนแรงของระดับการถอนเวลาตอนนั้นต้องบอกเลยว่าธนาคารบางสาขาถึงกับเงินสดหมดเกลี้ยงจนต้องจ่ายเป็นเช็คแทน นอกจากนี้ปิดดอกเบี้ยเอาเงินคืนได้กลายเป็น keyword ที่มีคนสอนเป็น tutorial ในอินเทอร์เน็ตจนคนทำตามจำนวนมาก สุดท้ายการปิดเกมที่ทำให้นายวรวิทย์ ชัยลิมปมนตรีผู้อำนวยการธนาคารออมสินตัดสินใจลาออกเพื่อกู้ศรัทธากลับคืนมาควบคู่กับบอร์ดออมสินมีมติเห็นชอบให้ยกเลิกวงเงินกู้อินเตอร์แบงค์ที่ให้แก่ธกส.และเรียกเงินที่เคยอนุมัติไปก่อนหน้านี้กลับคืนมาและเปลี่ยนบอร์ด ตัวอย่างปัจจัยอื่นมีอะไรบ้างที่จะทำให้มีโอกาสเกิดเหตุการณ์ bank run ดอกเบี้ยลด เมื่อดอกเบี้ยได้น้อยเสียยิ่งกว่าการลงทุนด้านอื่นสำหรับหลายคนที่มีเงินฝากจึงหมดแรงจูงใจจะฝากไว้กับธนาคาร และคิดว่าการเก็บเงินสดไว้กับตัวยังมีประโยชน์กว่า เงินอ่อนค่าลง ปกติเรามักจะคำนวณอัตราเงินเฟ้อไว้ก่อนแล้วเมื่อวางแผนเกษียณ แต่ถ้าเกิดเหตุวิกฤตหรือสถานการณ์ใดทางเศรษฐกิจที่ทำให้เงินสกุลที่เราถืออ่อนแอลง หรือเรียกง่ายๆว่ามีค่าน้อยลง หลายคนก็จะรู้สึกว่าตั้งแต่ส่อเค้าจะย่ำแย่ เราควรจะถอนเงินออกมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินสกุลอื่นแล้วถือไว้ดีกว่า โอกาสของ bank run ในโลกไฮเทค หลายคนอยากรู้ว่ามันจะเกิด bank run ขึ้นอีกไหม แม้ว่าเราจะการันตีไม่ได้ แต่ก็คิดในใจว่าก็คงไม่เกิดในเร็วนี้อย่างแน่นอน เว้นแต่มีสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสื่อเริ่มกระพือข่าว ข่าวไหนที่น่ากลัวออกมา ความไฮเทคของยุค ออนไลน์ข่าวปลอมหรือสื่อที่ไวเกินกว่าจะควบคุมโลกที่คนเห็นอะไรเดียวทำไปอย่างนี้ก็อาจจะทำให้เกิด bank run ได้ เหมือนไฟลามทุ่ง โอกาสที่สถาบันการเงินจะทำ bank run ด้วยตัวเอง ปิดท้ายด้วยอีกมุมมองที่เป็นประโยชน์ของ bank run ถึงเราจะบอกไปแล้วว่ามันจะทำให้ธนาคารขาดสภาพคล่องของกระแสเงินสดไป แต่บางเวลาธนาคารก็เอาด้วยกับนโยบายการทำ bank run เหมือนกันเพราะมันมีประโยชน์ต่อนโยบายทางเศรษฐกิจ เพื่อกระตุ้นให้คนเอาเงิน ออมออกมา ใช้หนึ่งในนั้นคือข่าวเศรษฐกิจโลกเมื่อปีที่แล้วเราเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก บางประเทศปรับตัวลง ทีถึงขั้นติดลบสำหรับคนที่มีเงินฝากก็ต้องคิดว่าถ้าเราถือเงินสดไว้กับมือแล้วดอกเบี้ยเป็นศูนย์แต่ฝากธนาคาร ดันเงินสด แน่นอนว่าจะกระตุ้นให้คนรู้สึกว่าจะฝากเพื่ออะไรแล้วเอาเงินออกมาใช้แต่ด้วยความเป็นสังคม cashless society มากๆในเวลานี้มันอาจจะยากเหมือนกันสำหรับคนยุคนี้เพราะเวลาจะใช้จ่ายต้องโอนมาเข้าบัญชีเพื่อจ่าย จะให้ต้องหอบหิ้วเงินสดเข้าแบงก์ก่อนจ่ายให้มันเสียเวลาหรืออาจจะเสี่ยงโดนขโมย สู้ฝากเงินแล้วโดน หักเล็กน้อยเพื่อรักษาไว้จะดีกว่า bank run นะครับ bank run ตอนนี้เกิดฮะณตอนนี้นะครับ เกิดกับธนาคารในอเมริกา3แบงก์ฮะล้ม แล้วก็สวิต1แบงก์แล้วเยมสวิตนี่ใหญ่อันดับ2ฮะล้มแล้วฮะอันดับ1ก็ธนาคารชาติสวิตเข้าไปช่วยอุ้มครับให้อันดับ1ซื้อไป ตอนนี้แบงก์อันดับ1ในเยอรมันครับกำลังมีปัญหาอยู่ครับ ยังไม่ล้มฮะกำลังหุ้นราคาตกครับมีปัญหาก็คือแบงก์จริงๆแบงก์ทุกแบงก์นะฮะทำธุรกิจก็นานแล้วก็สะสมว่า ธุรกิจไหนเสี่ยงทำเสร็จแล้วก็เกิด เก็บเงินกับลูกค้าไม่ได้ก็ทำเป็นหนี้สำรองศูนย์อะไรเงี้ยมันเกิดเรื่องพวกนี้หนี้ศูนย์เยอะก็เลยทำให้แบงก์แต่ละแบงก์ที่มีหนี้ศูนย์เยอะเนี่ย ทำให้เงินสำรองไว้มีน้อยข่าวพวกนี้ออกมาเยอะทำให้ลูกค้าเนี่ย ตกใจ ข่าวครับสมัยก่อนแต่ละปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ตอนนี้ปัญหาคือเงินเฟ้อ ภาวะเศรษฐกิจถดถอยแล้วก็ในอเมริกาดอกเบี้ยเมื่อก่อน ไม่ถึง 1% ตอนนี้ขึ้นไป ประมาณเกือบ 5% นะครับก็ดอกเบี้ยพันธบัตรอะไรเมื่อก่อน 1.5 10 ปีตอนนี้ขึ้นไป 4.5 หรือเกือบ 5 เพราะฉะนั้นใครมีพันธบัตรที่เมื่อก่อน 1.5 ตอนนี้ 4.5 ก็คือขาดทุนละถ้าขายออกเมื่อไหร่คือขาดทุนเมื่อเทียบกับดอกเบี้ยปัจจุบัน เพราะฉะนั้น ธนาคารเอง ก็ตัวธนาคารเองมีความเสี่ยงอยู่ในตัวถ้าบริหารไม่ดี ก็คือบางทีบริหาร ธุรกิจของธนาคารมีหลายรูปแบบ ไปปล่อยอะไรไม่ดีขึ้นมาก็มีปัญหา โอเคนะครับอันนี้จบ EP ที่ 26 ครับผมปราโมทนะครับช่วย ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด กับ Subscribe นะกดติดตามนะครับแล้วความเห็นนะครับ ถ้าสนใจ บริษัท PSP นะฮะกล้องวงจรปิดธงละและอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยต่างๆถ้าสนใจนะติดต่อผมปราโมท 0863210306 ได้ครับ ปราโมท 0863210306 ได้ครับสวัสดีครับ